ครับผม
เหงื่อเยอะจริงเปล่า
นะฮะ เหงื่อเยอะจริงครับเปียกหมดแล้วเนี่ย
แล้วอย่างอื่นเยอะเปล่า
อะไรนะครับ
อย่างอื่นเยอะไหม
อย่างอื่นก็น่าจะเยอะเหมือนกัน <laughs> อย่างอื่นนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อครับครับครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคิดให้ เหงื่อเปียกเหงื่อเปียกเหงื่อเปียกพี่
รุ่นนี้ไม่เปียกเขาเรียกแฉะ
<laughs> รุ่นนี้ไม่เปียกเนาะเขาเรียกแฉะเนาะ โอเคแฉะก็แฉะครับ อีกสักวันหนึ่งครับผมนะฮะอีกสักผลงานเพลงครับอีกสักหนึ่งงานก่อนหลับนะครับ ห่วงเก่าผู้สาวเงินเป็นมา แล้วสีลำสูฟังครับ
ละแม่นเบิดหวังใจยังอ่อนยังอาวรณ์ย้อนความห่วง ละคน เคยหักเคยหวงแพ้แค่เขาแต่เมื่อนั้น ถึงวัน นี้พี่บ่ลืม และจนซาเสือซึมซึมได้ยินข่าวว่าเธอเอา ย้อนว่าเขาลายใจ ให้ใส่หมอน คงนอน กลัว อ้าวพูดสวัสดีครับ